สวัสดีค่ะเด็กๆแม่เอ AT4ART นะคะ ในช่วง DIY วันนี้นะคะแม่เอจะมาชวนเด็กๆทำการ์ดแสดงความยินดีจากไม้ไอติมกันนะคะ มาดูอุปกรณ์กันเลย ค่ะ อุปกรณ์ก็ประมาณนี้นะคะเด็กๆเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าทำยังไงกันบ้างนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะแม่เอก็จะเตรียมไม้ไอติมนะคะ 16 ชิ้นนะคะ ก็จะได้ประมาณ 8 คู่เนาะแม่เอจะทำการติดกาวนะคะ แต่ใช้ตะกาวร้อนนะคะ จับเป็นคู่แบบนี้นะคะ ใช้ไม้ไอติมสองแท่งนะคะ 2 ชิ้นเนาะมาประกบกันแบบนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆทาด้วยกาวร้อนนะคะ ใช้นิดเดียวนะคะน้องๆพอใช้นิดเดียวเขาก็ติดกันแล้วนะคะ ขั้นตอนนี้แม่เอแนะนำให้ผู้ปกครองมาช่วยนะคะ เพราะว่าถ้าติดผิวหนังเราปุ๊บ โอ้ผิวหนังเราลอกเลยนะคะ เจ็บมากเลยนะคะเด็กๆ เพราะแม่เอโดนมาหลายรอบแล้ว <laughs> ค่ะให้ประกบกันอย่างนี้นะคะ เป็นคู่เป็นคู่ให้ได้8คู่นะคะ ค่ะ เตรียมไว้เลยนะคะ ให้ได้8คู่ อันนี้แม่เอสาธิตทำให้ดูเนาะ ใช้นิดเดียวเองนะคะ กาวร้อนนะคะ ต้องระวังนะคะ อย่าให้ไปถูกตาหรือว่าบริเวณร่างกายเรานะคะ เป็นอันตรายมากๆเลยนะคะ ค่ะ แม่เอแนะนำแบบคำเตือนเนาะ เป็นห่วงเด็กๆนะคะ ควรจะให้ผู้ปกครองทำนะคะ ช่วงนี้ตอนนี้นะคะ ให้ช่วยหน่อยเนาะ ค่ะ พอทากาวจนติด ได้แล้วเป็นคู่เป็นคู่แบบนี้นะคะ น้องๆก็ใช้กระดาษกาวหนังไก่นะคะ มาแปะนะคะ แปะแบบนี้เลยเนี่ยเอาสองคู่เนี่ยมาประกบกันนะคะ ประกบกันเลยนะคะ นี่แบบนี้นะคะ แล้วก็ทำการติดไปตรงกลางเลยค่ะ ให้เขาติดกันเลยนะคะ ด้วยกระดาษกาวหนังไก่เรานี่นะคะ นี่เห็นไหมมันจะพับได้แบบนี้นะคะ ค่ะ จากนั้นก็นำไปติดกันนะคะ เวลาติดก็ติดสลับกันไปสลับกันมานะคะเนี่ยให้เขาแบบ หักสลับกันไปสลับกันมาแบบนี้นะคะ ก็ ทำด้านหนึ่งแล้วก็พลิกกลับมาอีกด้านหนึ่งนะคะ ติดแล้วก็พลิกมาอีกด้านหนึ่งนะคะ เนี่ยสลับพลิกกันไปพลิกกันมาแบบนี้นะคะไม่จะทำให้ดูในประมาณนี้นี่ก็จะพับแบบนี้ได้นะคะ นี่แบบมันแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นแม่เอจะเอา ที่เหลือมาต่อเนาะ ก็จะประมาณนี้ แม่เอต้องติดด้านหลังนะคะ เพราะว่าเขาจะได้หักเหมือนกันหมดเนาะ พับเหมือนกันหมดนะคะ ง่ายๆค่ะ แค่ติดสลับกันไปสลับกันมานะคะ เหมือนทบกันไปทบกันมาเนาะ นี่นะคะ แค่นี้ค่ะ ก็จะทบกันได้เห็นไหม ก็จะประมาณนี้เลย จะ นี่คลี่ออกมาก็ได้ พับก็ได้นะคะ นี่ก็จะได้การ์ดจากไม้ไอติมแล้วนะคะ จากนั้นแม่เอกจะทำการทาสีนะคะ ก็จะใช้สีอะคริลิกนะคะน้องๆ หรือจะใช้สีน้ำธรรมดาก็ได้นะคะ แต่สีอะคริลิกเขาจะมีความมันเงาแล้วก็ติดทนนานนะคะ แม่เอกก็จะทาให้ทั่วเลยค่ะ ทั้งสองหน้าเลยเนาะ แล้วก็เป่าให้ เขา แห้งเร็วๆด้วยไดร์เป่าผมนะคะจากนั้นแม่เอกจะทำการ ร่างภาพนะคะ ก็จะเขียนเป็นคำว่า congratulation นะคะ ก็เป็นการแสดงความยินดีเนาะ แสดงความยินดีทุก โอกาสเลยนะคะ วันสำคัญสำคัญของเพื่อนๆ พ่อๆ แม่เรานะคะ หรือว่าพี่ป้าน้าอาเราเนาะแม่ก็จะออกแบบประมาณนี้เนาะ แล้วก็จะ ขีดเส้นตรงกลางไว้นะคะ เพื่อเอาไว้สำหรับ เขียนข้อความนะคะ ให้น้องๆเขียนข้อความในการแสดงความยินดีว่า เราจะเขียนอะไรในวันสำคัญอะไรนะคะ วันเกิด วันเพื่อนจบหรือว่าพี่จบนะคะ วันน้อง วันสำคัญต่างๆนะคะ โอเค เมย์ก็จะตกแต่งประมาณสไตล์นี้นะคะ เด็กๆ แล้วก็ด้านหลังแล้วก็ แล้วแต่ค่ะ ใครจะตกแต่งไม่ตกแต่งก็ได้นะคะ แม่เอไม่ตกแต่งเนาะ เพราะมันเป็นรอยพับ ก็จะพับประมาณนี้ นี่พับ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 ทบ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 ไปแบบนี้นะคะ นี่เห็นไหม เก็บน่ารักดีค่ะ ก็จะกระทัดรัดน่ารักแบบนี้เลยนะคะ นี่เปิดออกมาก็ดูน่ารักด้วย แล้วก็เขียนข้อความตรงกลางด้วยนะคะ ถึงใครนะคะ จะขอบคุณยังไง แสดงความยินดียังไงนะคะ ก็เขียนไปได้เลยนะคะ จากนั้นแม่เอกจะนำเชือกสีแบบนี้นะคะ ไปหาซื้อตามร้านเครื่องเขียนได้เนาะ วัสดุตกแต่งแบบนี้นะคะ เป็นเชือกสีเนาะ ก็จะทำการเป็นมัดธรรมดาแล้วนี่แหละค่ะ มัดโบธรรมดาให้ดูน่ารักนะคะ ค่ะ ประมาณนี้เลย ง่ายๆนะคะ คลิปนี้ไม่ยากนะคะ แต่เพียงแค่เราต้อง รอให้สีเขาแห้งนะคะ ด้วยไดร์เป่าผมนะคะ เขาจะรอช่วงนั้นนานหน่อยนะคะ นี่ สีที่เขียนแม่เอใช้สีเมจิกนะคะ น้องๆ ที่วาดภาพไปนะคะ กับเขียนข้อความแม่เอใช้สีเมจิกนะ ไม่ได้ใช้สีน้ำนะคะ ใช้สีน้ำเฉพาะตรงที่ ทำเป็นสีพื้นสีเหลืองเขาเท่านั้นนะคะ จากนั้นแม่เอจะทำการแกะให้ดู แล้วก็นี่ คลี่ออกมาก็จะได้ประมาณอย่างนี้การ์ดน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ ขอแสดงความยินดีนะคะ โอเคค่ะ เอาสำหรับวันนี้แม่เอก็ขอขอบคุณนะคะที่ติดตามนะคะ สำหรับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะ สวัสดีค่ะ